สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เลขเด็ด สาม ตัวตรง บุ๋ม ปนัดดา สวมเสื้อซีรีส์ดัง โชว์เลขเด็ด สาม ตัวตรง คอหวยเตรียมผ้าเจ็ดสี รอถวาย เลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ พิธีกรนักแสดงสาวชื่อดัง บุ๋ม ปนัดดาก็เอากับเขาด้วย โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองใส่เสื้อยืดจากซีรีส์ดัง Squid Game ที่มีหมายเลข ห้า สี่ สาม ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เมื่อลูกบอกให้ดู Squid Game ทำเอาทั้งแฟนคลับและคอหวยต่างเข้ามาคอมเมนต์บุ๋ม ปนัดดากันสนั่นว่า รอบนี้แม่ให้โชค เลขที่ออก งวดนี้มา รอรับผ้าเจ็ดสีนะแม่ ถ้างวดนี้ออก แม่บุ๋มดูสวยทุกวัน โชคดี ใบ้หวยไหมเนี่ย งวดนี้เหรอคะน้องบุ๋ม ถ้างวดนี้ออก เลขนี้จะไปถวายน้ำแดง คุณแม่บุ๋มจ้า โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ดอทเน็ต ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ